น้องเงินว่างป่ะพี่รบกวนหน่อยดิเดี๋ยวดูบิลตัวนี้พี่ทีนะหัวบิลมันน่าจะผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะรบกวนที
พี่แฟรงค์ครับพี่
ครับผม
ว่างไหมครับไปตรวจงานที่ฉะเชิงเทรากันดีกว่าครับพี่
ฉะเชิงเทราเอ้าตากล้องเปิดตั้งแต่นี่เลยเปิดตั้งแต่นี่ก็เปิดตั้งแต่นี่นะครับพอดีเลยดีมากๆนะน้องเนี่ยทักท้วงผมมาว่าเดี๋ยวจะพาไปดูงานที่ฉะเชิงเทราน่าสนใจมากๆนะครับไซต์นี้ทำไมผมถึงบอกว่าน่าสนใจถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไซต์ฉะเชิงเทราเนี่ยจะเป็นไซต์ที่ลูกค้า โดนช่างชุดเดิมนะครับก่อนเราเนี่ยทิ้งงานออกไปนะครับคือเทปนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าอยากจะให้ชมกันให้จบจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกแล้วก็อธิบายเลยว่ากรณีที่เราโดนช่างทิ้งงานไปเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำหลังจากนั้นเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีเทคนิคการพิจารณาไหมว่าควรจะเลือกผู้รับเหมา ประมาณไหนประเภทไหนดีเข้ามารับผิดชอบงานต่อเติมของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ฉะเชิงเทราเลยคุณผู้ชมไปตามผมมาครับผมสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ฉะเชิงเทราแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับรายการ Site Walk กับเต็กแซงนะครับอยู่ผมเช่นเคยนะเต็กแซงจาก T-Concept นั่นเองนะครับก็หมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านคูนาลัยจอยออนฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับก็ด้านหลังผมเนี่ยน่าจะพอเห็นงานคร่าวๆบ้างแล้วนะครับคือต้องบอกกันหน่อยหลังนี้อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นลูกค้าได้โดนช่างหรือผู้รับเหมาเนี่ยชุดแรกนะครับทิ้งงานไปนะครับแต่ที่น่าเสียใจที่สุดนะครับก็คือว่าช่างชุดแรกที่ทิ้งไปเนี่ย ได้มีการเบิกงวดงานไปแล้ว รวมๆ 4-5 แสนได้เลยนะคุณผู้ชมไม่น้อยนะครับแถมงานก็ไม่ถึงไหน ลูกค้าก็เลยให้เราเข้ามาดูแลต่อนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายด้านในว่างานแต่ละส่วนแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างทำไมจุดนั้นต้องรื้อขนาดนั้นทำไมจุดนี้ถึงยังคงเก็บไว้ได้นะครับมาครับมาดูรายละเอียดด้านในกันต่อมาครับ อ้าวนะครับก่อนที่จะพาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวอธิบายหน่อยว่า หลังเนี้ยมีส่วนไหนบ้างที่ลูกค้าให้เราต่อเติมนะครับหลักๆก็จะมีงานต่อเติมครัวหลังบ้านที่รายละเอียดจะเยอะหน่อยนะครับเยอะที่สุดแล้วของงานแล้วก็จะมีหลังคารอบบ้านที่เห็นเป็นโครงสร้างอยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของงานปูกระเบื้องทั้งหมดเลยนะครับแต่หลังคาบอกหน่อยนะอันนี้ยังไม่ใช่ pattern ของเรานะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดของช่างเดิมทำไว้นะครับซึ่งโอเควัสดุเหล็กมาดีแล้วแหละเป็นกัลวาไนซ์อย่างดีเลยแต่ว่ารูปแบบของโครงสร้างหลังคาเนี่ย ท่านผู้ชมลองสังเกตกันดูบางท่านอาจจะมองออกแต่บางท่านก็อาจจะมองไม่ออกนะครับซึ่ง มันไม่ควรที่จะเป็นลักษณะการเดินโครงแบบนี้เลย ในจุดไหนบ้างคุณผู้ชมลองดูดีๆอาเสเห็นไหมเขาเดินแปลกๆเห็นปะ รูปทรงก็จะเป็นลักษณะทรงจั่วนะครับแต่เป็นจั่วด้านข้างเทลงหน้าลงหลังซึ่งท่านลองดูดีไซน์ของตัวบ้านนะครับถ้าทำหลังคาลักษณะเป็นจั่วด้านข้างแบบนี้ผมเกรงว่ามันจะไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยรับกับสไตล์ของบ้านสักเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวผมเริ่มอธิบายแล้วนะครับในส่วนของงวดก่อนแล้วก็วัสดุก่อนนะครับอันดับแรกการทำงานของเราเนี่ยในรูปแบบของเรานะครับ ในสัญญา เราจะมีการเบิกเงินลูกค้าเนี่ยเป็นงวดงานซอยออกเป็นงวดงวดนะครับ detail จะครบถ้วนเลยอย่างเช่นงวดที่1เราเบิกลูกค้าไปตอกเสาเข็มเราตอกเรียบร้อยแล้วนะครับเราขอเบิกงวดที่2ต่องวดที่2มันจะเป็นในส่วนของ detail พวกงานฐานรากใช่ไหมณตรงนี้พอลูกค้าชำระเงินมาตามงวดเราก็จะสั่งวัสดุอุปกรณ์ในส่วนของงานฐานรากเนี่ย ทั้งหมดเลยนะที่เกี่ยวข้องมากองรอด้านหน้าเลยนะครับพอของมันรอแล้วเนี่ยช่างก็จะสามารถทำงานได้เลยทันทีคือณตอนนี้อย่างที่เห็นช่างก็กำลังทำงานกันอยู่นะจะเป็นในส่วนของการผูกเหล็กตะกร้อหรือเหล็ก footing นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายด้านในดีกว่าจะได้เห็นภาพกันว่ามันเป็นแบบไหน footing หรือตอม่อที่บอกเนี่ยนะครับพูดไปยังไม่เห็นภาพนะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดดีกว่าว่าคำว่าวัสดุงานฐานรากมันมีอะไรบ้างและใช้ทำอะไรบ้างเนาะนี่ตรงนี้ในส่วนของอิฐบล็อกนะครับเราจะใช้เป็นการเข้าแบบของคานคอดินนั่นแหละหรือคานรับแรงก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับให้เราเข้าใจกันแหละว่าเอามาเข้าแบบของเราจะเป็น pattern แบบก่ออิฐบล็อกนะครับแล้วก็เทพร้อมพื้นไปเลยไม่ต้องมีการรื้อแบบในเรื่องความแข็งแรงไม่ต้องห่วงนะครับถ้าใครติงบอกว่าใช้อิฐเข้าแบบเนี่ยมันจะดูดน้ำในคอนกรีตทำให้คอนกรีตเสียน้ำเยอะใช่ไหมโอเคถ้าเป็น pattern สร้างบ้านอันนั้นใช่ครับแต่ว่ากรณีงานต่อเติมอย่างเงี้ยมันอยู่ที่คนออกแบบด้วยว่าลักษณะเป็นแบบไหนสามารถเอาอะไรมาทุ่นเอามาช่วยได้นะครับอย่างเช่นสเปคปูนก็มีผลนะอย่างเช่นออกแบบปูนเนี่ยได้สัก180ก็อาจจะเพิ่มไป เผื่อกรณีที่อิฐมันดูดแล้ว ยังคงแข็งแรงเท่าเดิมจากรายการคำนวณนะครับบอกไว้ประมาณนี้พอนะแล้วก็ส่วนของพวกเนี่ยเหล็ก rebar หรือเหล็กหนวดกุ้งที่ต้องใช้ในการก่ออิฐเนี่ยฮะตัวเนี้ย RB6 นะครับแล้วก็จะมีเหล็กเสริมของคานก็จะเป็นพวกเหล็ก DB แล้วก็เป็นเหล็กพื้น RB9 พวกนั้นแล้วก็วัสดุจำพวกท่อต่างๆเพราะว่าเราจะเทพื้นเราต้องวางระบบท่อให้เรียบร้อยก่อน นะครับส่วนวัสดุเนี่ยจะสามารถพร้อมทำงานได้จนการเทพื้นจบไปเลย นะครับก็จะนำมารอไว้อย่างเงี้ยในทุกๆหน้างานในทุกครั้งที่เบิกค่าใช้จ่ายของลูกค้ามาก็จะมากองเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะว่าตอนนี้ช่างทำอะไรอยู่ ผูกเหล็กตะกร้อเหล็ก footing เนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายด้านในว่าสเปคต่างๆมันเป็นแบบไหนนะครับมานี่คุณผู้ชมมาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับตรงนี้น่าสนใจอย่างมากเลยเพราะว่าอาจจะไม่ได้ชมกันบ่อยๆเพราะโดยปกติผมพาไปถ่ายทำเนี่ยพื้นก็ถูกเทปิดไปแล้ว ไม่ค่อยจะได้เห็นงานฐานรากเท่าไหร่ว่าองค์ประกอบมันต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมครับไอเหล็กตรงเนี้ยที่เห็นหน้าตามันดูเป็นทรงเหลี่ยมๆกล่องๆเนี่ยนะครับเขาเรียกกันว่าเหล็กตะกร้อนะครับซึ่งเป็นตะกร้อของตอม่อหรือ footing ที่ผมชอบพูดบ่อยๆในคลิปนะครับโดยช่างเขาก็จะทำการผูกเหล็กนะครับโดยขึ้นเป็นรูปทรงตามที่ผู้ออกแบบเขาระบุมานะครับทีเนี้ยผู้ออกแบบเขาจะระบุอะไรบ้าง ช่างถึงจะขึ้นเป็นเหล็กตะกร้อแบบนี้ได้หลักๆก็จะเป็นพวกสเปค diameter ของเหล็กนะครับว่าต้องใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่นะครับมีขนาดกว้างคูณยาวเท่าไหร่ความสูงของเหล็กตะกร้อเท่าไหร่นะครับแล้วที่สำคัญเลยนะสำคัญมากๆคือระยะแอดตรงนี้ครับ ระยะแอดเนี่ย มันมีผลมากในการที่จะช่วยรับแรงหรือเฉลี่ยแรงลงนะครับก่อนที่น้ำหนักต่างๆเนี่ยมันจะมาถ่ายลง footing หรือตอม่อของเรานะครับไอ้ตรงเนี้ยผมมักจะเน้นย้ำเสมอแหละนะในช่วงถ่ายคลิปใหม่ๆก่อนๆก็ดีในช่วงที่รีวิวงานฐานรากบ่อยๆหรือณต่อปัจจุบันนี้ก็ยังคงต้องเน้นย้ำกันอยู่เสมอนะครับให้โฟร์แมนเนี่ยกำชับให้ดีเลยนะตรงนี้พอตรงนี้มีผลอย่างมากและที่สำคัญ ค่าต่อมาที่มีผลไม่แพ้กันคือระยะหุ้มคอนกรีตหรือระยะ covering นะครับอย่างเช่นวิศวกรเขาออกแบบมาให้ footing มีขนาดความลึก60ถูกไหม เหล็กตะกร้อไม่ใช่ว่าเราจะไปผูกให้มันสูง60ตามนะครับไม่ได้ เขาก็ต้องไปดูและในรายการว่าวิศวกรระบุระยะหุ้มคอนกรีตเนี่ยมาที่กี่เซน จะได้ลดขนาดตะกร้อหรือเหล็กตัวนี้ลงไปตามนั้นนะครับเพื่อที่พอเทคอนกรีตปิดแล้ว footing ของเราหรือตะกร้อของเราเนี่ยหรือฟุตตอม่อของเราเนี่ยจะมีขนาดตามที่ผู้ออกแบบเขาระบุมาจริงๆนะครับถ้าเราผูกไปเกินเลยผูกไปเท่าขนาด footing ที่เขาระบุมาเลยอย่างเช่นผูกให้มัน60ไปเลยจะเกิดอะไรขึ้น ระยะหุ้มคอนกรีตมันจะไม่เพียงพอนะครับระยะ covering จะไม่เพียงพอทำให้บางทีเทปิดไปเหล็กอาจจะโผล่ก็ได้นะครับโผล่แล้วมันเป็นยังไงมันก็จะทำให้พวกน้ำหรือความชื้นเนี่ยมันเข้าไปดูไปอมสนิมพวกนี้จนกลายเป็นสนิมขุมแล้วพอเป็นสนิมขุมนานๆไปมันก็จะดันคอนกรีตออกมาทำให้แตกทำให้เสียหายมันก็จะผิดไปจากการออกแบบ หรือค่าที่มันควรจะรับได้นะครับ ประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาของหลุม footing ก่อนที่เขาจะมีการเทคอนกรีตนะครับว่าทำไมหลุมมันถึงใหญ่ขนาดนี้ ลองอธิบายหลักการทำงานของมันหน่อยนะครับมามุมนี้อ้าวมาเปลี่ยนมุมกันบ้างนะครับมามุมนี้น่าจะเห็นกันแบบชัดเจนขึ้นนะครับว่า เรามีการขุดหลุมพวกนี้หลุมพวกนี้มันคืออะไรใช่ไหมครับหลุมพวกนี้มันก็คือหลุมของ footing หรือตอม่อที่ผมอธิบายไปข้างต้นนั่นแหละนะครับแต่ทีนี้เนี่ยหน้าตามันดูแปลกๆไม่เห็นเหมือนคลิปก่อนๆที่เคยรีวิวใช่ไหมครับเพราะว่าอันนี้เขาเรียกกันว่า footing F2 ครับหรือว่า footing คู่ก็ได้ไม่ผิด footing F2 หรือ footing คู่คือยังไงคือสังเกตตรงนี้เห็นเสาเข็มไหมเห็นจำนวนเสาเข็มไหมคุณผู้ชมมี2ต้นถูกไหมแต่ footing เราได้มีการทำเป็นหลุมใหญ่แล้วรวบเสาเข็มไว้เนี่ยอยู่ใน footing ในหลุมเดียวกันเลยนะครับแล้วเหตุผลทำไมมันต้องเป็น F2 อันดับแรกเวลาวิศวกรผู้ออกแบบเนี่ยเขาวิเคราะห์เนี่ยว่ามันควรที่จะต้องออกแบบโครงสร้างแบบไหนใช่ไหมครับหลักๆเลยนะเรื่องกายภาพก่อนคุณผู้ชมเรื่องกายภาพหมายถึงว่าภาพรวมของพื้นที่มันเป็นแบบไหนอย่างเช่นหน้างานเนี่ย ความกว้างมันไม่เยอะเห็นไหมคุณผู้ชมความกว้างมันไม่เยอะถ้าเราจะไปออกแบบให้ footing มันเป็นหลุมเดี่ยวอะครับ เราจะไม่มีพื้นที่ ตั้งแต่ตอกและตอกก็จะตอกอันตรายแล้วก็มีความเสี่ยงต่องานฐานรากด้านล่างนะครับและที่สำคัญ footing ก็จะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะเวลาเราตอกเนี่ยเราจะไป mark เข็มให้มันชิดตัวบ้านหรือชิดรั้วโครงการเลยน่ะไม่ได้นะครับเพราะฝั่งตัวบ้านก็จะมีในเรื่องของคานตัวบ้านอีกถูกไหมซึ่งเราก็มองไม่เห็นหรอกเราไม่สามารถมองทะลุลงไปได้นะครับและยิ่งบ้านบางหลังก็ไม่มีแบบแปลนเดิมให้ดูถูกไหมคุณผู้ชมฉะนั้นเราต้องเผื่อไปเลยครับ วัดออกมาคิดว่ามัน safety มันปลอดภัยแน่นอนแล้วจะไม่โดนอะไรให้มันเสียหายนะครับแล้วฝั่งรั้วเนี่ยก็ยิ่งสำคัญนะครับรั้วโครงการบางที่มีการทำ stay ถูกไหมการรั้วล้ม ก็ต้องเผื่อมาเยอะเลยถ้าบางที่ไม่มีการทำ stay แต่ก็จะมีในเรื่องของแนวท่อใยหินอยู่ดีหรือว่าแนวท่อบ่อพักทั้งหลังนะส่วนใหญ่บ่อพักพวกนี้จะวิ่งวนทั้งหลังเลยแล้วก็ต้องมีการเผื่อออกมาทีนี้เผื่อทั้งฝั่งนี้เผื่อทั้งฝั่งนี้กลายเป็นว่าพื้นที่การทำ footing มันก็จะถูกบีบเล็กลงถูกไหมคุณผู้ชมฉะนั้นวิศวกรเขาเลยออกแบบให้มันเป็น footing F2 หรือ footing ใหญ่นั่นเองนะครับมาดูใกล้ๆกันบ้างทีนี้ เห็นไหมครับว่าเหมือนที่ผมบอกไปมุมโน้นว่าที่เขาขุดหลุมใหญ่ๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราเทคอนกรีตไปใหญ่ขนาดนั้นนะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจเราจะมีการเข้าแบบอีกนะครับเข้าแบบให้มันตรงตามขนาดที่ผู้ออกแบบเขาระบุไว้นะครับก็ตอนนี้หลุมนี้มีการเข้าแบบด้วยอิฐบล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับรอทำการเทตามแผ่นอีกทีหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ผมจะอธิบายว่าทำไมเสาเข็มมันถึงต้องโผล่ถูกไหมบางหน้างานทำไมไม่เห็นโผล่ อันนี้มันเป็นเรื่องของ detail ครับกรณีที่โผล่เข็มมาแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมี dowel โผล่ขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่า footing จะต้องเป็นลักษณะ footing คว่ำนะครับแต่กรณีที่ไม่ได้โผล่แบบนี้ถูกตัดกุดไปเลยแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเนื้อของ footing ไปเลยอันนั้นก็ส่วนมาก วิศวกรพวกแบบเขาจะระบุให้เป็น footing หงายนะครับแล้วก็มาขยายความกันต่อว่า footing หงายและ footing คว่ำ แตกต่างกันยังไงทำไมถึงใช้ไม่เหมือนกัน บอกกันอีกครั้งก็ได้ครับ มันใช้ได้ทั้งคู่นะครับความแข็งแรงไม่หนีกันมากนะครับมันจะมีแค่ข้อกำหนดบางประการอย่างเช่น footing หงายกรณีเข็มมันเยื้องศูนย์มากๆก็อาจจะทำไม่ได้หรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความแข็งแรงใกล้เคียงกันขึ้นอยู่ที่ผู้ออกแบบเขาระบุมาแบบไหนช่างหน้างานตัวโฟร์แมนเองก็ต้องทำแบบนั้นนะครับให้มันตรงตามรายการให้ได้ที่สุด นะครับถัดมาอีกหลุมหนึ่งบ้างดีเลยหลุมนี้เห็นอาการแล้วนี่ อย่าคิดว่าผมไม่กล้าถ่ายทำนำเสนอออกไปนะแบบนี้ผมกล้านะเพราะว่า ทำไมน้ำมันเจิ่งขนาดนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะฝนมันเพิ่งตกไปคุณผู้ชมแต่ไม่ใช่ว่าก่อนเราจะเทคอนกรีตเราจะไม่เอาน้ำออกถูกไหมไม่ต้องกังวลตรงนั้นเดี๋ยวช่างเขาต้องเคลียร์น้ำออกให้หมดอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้แห้งจนแห้งสนิทนะครับแต่ว่ามันไม่ควรที่จะเหลือเยอะขนาดนี้นะครับเพราะบางท่านก็อาจจะมีบอกมามีติงมาว่า เคยได้ยินนะบางทฤษฎีเขาบอกคอนกรีตสามารถเทไปมีน้ำแบบนี้ได้เพราะยังไงมันแยกชั้นคุณอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวคอนกรีตมันจะไล่น้ำออกเองนะครับใช่ครับอันนั้นมันก็จริงส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าเราจะเทไปทั้งที่น้ำมันเยอะขนาดนี้นะครับอย่างเงี้ย คอนกรีตเราเนี่ยละลายหมดนะครับละลายเหลือแต่เนื้อทรายเนื้อหินอย่างแน่นอนและที่สำคัญมันจะเสียกำลังไปโดยใช่เหตุนะครับไม่ได้เป็นไปตามที่เราคำนวณมาแหละว่ากันง่ายๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะคุณผู้ชมไอ้บ่อเนี้ยยังไม่ได้มีการเข้าแบบแบบนู้นเห็นไหมมันก็อาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเหมือนบ่อนู้นนะครับแต่ไม่ต้องห่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวยังไงก็ต้องเข้าแบบอย่างแน่นอนเพราะว่าขนาดมันใหญ่เกินไปเห็นไหมคุณผู้ชม ใหญ่แล้วมันไม่ดีเหรอมันไม่ดีหรอกครับการที่เราไม่ได้เข้าแบบให้มันเป็นไปตามขนาดที่เขาระบุเนี่ย เราก็ต้องเทคอนกรีตไปเยอะถูกไหมการเทคอนกรีตเข้าไปเยอะมันก็จะเป็นการเพิ่มภาระให้กับโครงสร้างตัวอื่นๆนะครับมันไม่ใช่ว่าใหญ่แล้วดีอย่างเดียวเราต้องคำนึงถึงรายการคำนวณให้มากที่สุดนะคุณผู้ชมแล้วอีกประเด็นสำคัญของหน้างานนี้เดี๋ยวผมจะไขข้อสงสัยกัน ไหนว่าโดนช่างทิ้งไปช่างได้มีการทำงานไปบ้างแล้วบางส่วนถูกครับแต่ว่า งานที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขา ได้มีการทำข้อตกลงหรือมีการทำสัญญากับลูกค้าแล้วไว้ตั้งแต่ต้นนะครับอย่างเช่นครัวตรงเนี้ย เขาได้มีการตกลงว่าก่อนที่จะมีการเทพื้นเนี่ยต้องมีการลงเสาเข็มแต่อาจจะเป็นสเปคหกเหลี่ยมนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีการลงเข็ม แล้วลักเทไปเลยนะครับลูกค้ามารู้เองนะครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งเลยนะที่การทำแบบนี้ไม่ถูกต้องอย่างยิ่งนะครับ หากใครโดนอะไรแบบนี้เห็นแล้วมันไม่เป็นไปตามสัญญาไม่เป็นไปตามข้อตกลงเนี่ยสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะการทำแบบนี้มันเป็นการลดสเปคนะครับเป็นการโกงลูกค้าเลยนะครับอย่างนี้เข้าข่ายฉ้อโกงได้เลยนะครับเรียกร้องได้เต็มที่เต็มจำนวนเลยแหละคุณผู้ชมอ้าวมาถึงประเด็นสำคัญนะครับน่าจะเป็นที่ประเด็นที่ทุกคนรอคอยกันอย่างดีเลยนะครับก่อนอื่นเลยก่อนที่จะพูดประเด็นนี้นะครับบอกก่อนเลยผมไม่ได้มีเจตนาต้องการโจมตีใครนะ นะครับแต่ผมเพียงแต่จะนำเสนอเพื่อที่ว่าให้เป็นประโยชน์กับลูกค้าผมเท่านั้นเองและเราก็เถียงไม่ได้นะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นความจริงนะครับซึ่งหลายๆท่านก็เคยประสบพบเจอกับตัวมาแล้วนะครับฉะนั้นถ้าผมนำเสนอออกไปอยากจะดราม่ากันได้เลยนะครับแต่ขอร้องให้ฟังผมก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดผิดหรือเปล่านะครับและมันเป็นจริงหรือเปล่าและเป็นประโยชน์กับตัวท่านมากแค่ไหนนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มนำเสนอนะครับ2ประเด็นหลักๆที่ผมกล่าวไปข้างต้นคือ 1. เมื่อเราถูกช่างหรือผู้รับเหมาทิ้งงาน เราต้องทำอะไรบ้างหลังจากนั้นนะครับ 2. อะไรคือปัจจัยหรือองค์ประกอบที่ช่วยให้เราตัดสินใจนะครับเลือกว่าควรจะให้ใครมาดูแลงานต่อเติมหรืองานก่อสร้างให้กับเรานะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มด้วยองค์ประกอบที่ช่วยให้เราตัดสินใจเลือกก่อนนะครับหลักๆผมก็จะแบ่งเป็น4องค์ประกอบนะครับโดยองค์ประกอบแรกนะในมุมมองของผมนะครับต้องเน้นย้ำว่าในมุมมองของผมแล้วลองไปปรับใช้กันดูว่าท่านเนี่ยมีมุมมองตรงกับผมหรือเปล่านะครับองค์ประกอบแรกคือ ต้องจ้างเป็นในนามนิติบุคคลหรือนามบริษัทเท่านั้น ใช่ไหมครับทำไมผมถึงบอกว่าต้องจ้างเป็นบริษัทเท่านั้นอวยตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าตัวเองก็เป็นบริษัทไม่ใช่เลยนะครับอันนี้ตอบด้วยประสบการณ์และความเป็นจริงนะครับในบ้านเรานะครับที่ผมบอกว่าควรที่จะเลือกเป็นบริษัทเข้ามาดูแลเท่านั้นเพราะว่าเลยนะอะไรรู้ไหมคือหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ บริษัทเวลาเราตกลงทำสัญญากันเราก็ตกลงเป็นรูปแบบของชื่อบริษัทถูกไหมคุณผู้ชมฉะนั้นน่ะหลังบ้านของบริษัทเนี้ยใครจะเป็นประธานกรรมการบริหารใครจะเป็นผู้จัดการใครจะเป็นโฟร์แมน เราไม่ต้องรู้หรอกถูกไหมเราไม่จำเป็นต้องรู้แต่สิ่งที่เรามีและเรารู้คือสัญญาจ้าง และก็ชื่อบริษัทกรณีถ้าบริษัททิ้งงานเราจริงๆเราสามารถไปแจ้งความไปแจ้งสคบได้เลยโดยแจ้งเป็นในนามชื่อเขานี่แหละนะครับแล้วเดี๋ยวตำรวจเขาจะจัดการเองออกหมายเรียกเองก็ดีหรือถ้าเป็นสคบเขาก็จะมีหนังสือรับทราบให้เขามาอธิบายให้เราฟังสิ ว่าทำไมต้องทิ้ง ไม่ทิ้งเนี่ยรีบกลับมาทำนะนู่นนี่นั่นถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นในนามของผู้รับเหมาหรือนามบุคคลเนี่ย สิ่งที่เรามีข้อมูลกับเขาก็เพียงแค่บัตรประชาชนหรือว่าชื่อนามสกุลถูกไหมครับเรามีชื่อกรณีเขาทิ้งเราไปเราไปแจ้งความ แล้วยังไงต่อตำรวจก็จะออกหมายเรียกใช่ไหม ออกหมายเรียกแล้วถ้าเขาไม่มาล่ะเราจะทำอะไรเขาได้ถูกไหมครับอ่ะออกหมายเรียกไม่มาออกหมายจับ ออกหมายจับไปอีกเขาก็ไม่มาไม่ให้ตำรวจจับอีกอ้าวหนีตำรวจอะ แล้วเราจะทำอะไรกับเขาต่อถูกไหมคุณผู้ชมปัญหาก็ไม่ได้ถูกแก้ฉะนั้นนี่แหละเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงควรที่จะจ้างเป็นรูปแบบบริษัทจะดีกว่านะครับจบกันไปนะองค์ประกอบที่1มาถึงองค์ประกอบในส่วนที่2กันบ้างนะครับนั่นก็คือในเรื่องของโปรไฟล์บริษัท ดูอะไรบ้างซึ่งสมัยเนี้ย สามารถตรวจเช็คได้หมดแล้วคุณผู้ชม โปรไฟล์ที่ดีเป็นแบบไหน อันดับแรกเข้าไปที่หน้าเว็บ DBD เลยนะครับ ลองไปดูซิโดย search ชื่อบริษัทที่เราคิดว่าเราอยากจะเอามาทำนะครับ เรามั่นใจบริษัทนี้ลองไปดูก่อนพอ search ไปปึ้ง ข้อมูลในนั้นจะมีให้ครบถ้วนเลยครับว่าเริ่มจดทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ อายุของบริษัทเปิดมานานขนาดไหนนะครับ ทุนจดทะเบียนของบริษัทนี้เยอะหรือน้อยนะครับ ถ้าทุนเยอะตั้งแต่ล้านขึ้นไป 5 ล้านขึ้นไปนะครับ ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่า เนี่ยชัวร์อันเนี้ยใช่นะครับ แล้วก็ที่ตั้งของบริษัทชัดเจนไหม อยู่บริเวณไหน ลองเปิด Google Earth ดูซิ ลองซูมดูซิ เป็นแบบไหน หน้าตาเป็นยังไง ใช่ไหมครับ แล้วยังอยู่ในหมวดโปรไฟล์อยู่นะ ที่สำคัญเลยสมัยเนี้ย เขาก็มักจะนิยมทำการตลาด หรือโปรโมทเนี่ยในรูปแบบออนไลน์ถูกไหมครับ ฉะนั้นมันต้องมีหน้าเพจ Facebook คุณผู้ชมต้องมีหน้าเพจ เราก็ลอง search เพจเขาดูซินะครับ เราเจอเขามาจากเพจ เราลองดูเพจเขาดูว่าภาพรวมเพจเป็นยังไง มีผลงานมาลงจริงไหมนะครับ ผลงานเยอะหรือน้อย ผลงานเป็นรูปแบบไหนนะครับ เราสามารถลองดูได้นะครับ มูลค่าของงานที่เขาทำเฮ้ยมันดูแล้วมันโอเคนะ น่าสนใจและที่สำคัญนะ ลองตรวจสอบดูก่อนว่ารูปภาพที่เขานำมาลงเป็นผลงานเนี่ยไปซ้ำกับใครหรือเปล่า ไปซ้ำกับที่ไหนหรือเปล่า ซึ่งสมัยนี้นะครับ ผมเชื่อเลยว่าตรวจสอบไม่ยาก เพราะมันมี AI ของ Google นะครับ ลองเอารูปภาพก๊อปลงไปให้ AI ช่วยตรวจ มันขึ้นมาหมดเลยล่ะ ว่ามันซ้ำกับที่ไหน ไปเอา Pinterest มาหรือเปล่านะครับ องค์ประกอบต่อมาก็คือองค์ประกอบที่3นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของเอกสารนะครับ เอกสารที่เราทำตกลงทำสัญญาต่อเติมกันนั่นนะครับ หรือเอกสารการก่อสร้างที่เราทำกันนั่นนะครับ ว่ามันควรที่จะต้องมีอะไรบ้างระบุอยู่ในสัญญางานต่อเติมนะครับ สิ่งที่ต้องมีคือ แบบครับหรือว่า shop drawing นั่นเอง เพราะเราจะได้รู้ว่าเราตกลงกันไว้ที่เท่าไหร่1ถึง10 เราเข้าใจตรงกันนะว่าฉันกับคุณตกลงกัน1ถึง10 ถูกไหม แล้วที่สำคัญแบบมีแล้ว รายการต่อมาก็คือพวกรายการประกอบแบบหรือว่า BOQ นะครับ BOQ คือสิ่งที่เราตกลงทำกับเขาเนี่ยรายการเขาจะแจกแจงมาชัดเจนเลยนะครับ อย่างเช่น ต่อเติมหลังคา งานต่อเติมหลังคา มีองค์ประกอบอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ โดยมีมูลค่าของแต่ละส่วนระบุให้ชัดเจนถ้ามีตามนี้นะ อย่างที่ผมบอกมีสัญญา มีแบบมี BOQ สบายใจได้เลย หายห่วงนะครับ องค์ประกอบสุดท้ายนะครับ ในเรื่องขององค์ประกอบจำพวก บุคลากร ก่อนที่เราจะเริ่มงานเนี่ย จะต้องบริษัทจะต้องส่งเจ้าหน้าที่มาถูกไหมคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ในการสำรวจหน้างาน เจ้าหน้าที่ในการพูดคุยกับเรา ตรงนี้แหละสำคัญครับ มันจะต้องงานพวกนี้คุณผู้ชมผมบอกก่อน ว่าเดี๋ยวนี้ ใครก็ทำถูกไหมลอง search ดูก็ได้หลายเจ้าเยอะแยะมากมายเลย เต็มไปหมดนะครับ ซึ่งผมพูดตามตรงงานประเภทก่อสร้างหรือต่อเติมเนี่ย มันสำคัญมากๆนะครับที่จะต้องใช้บุคลากรที่เฉพาะทางหรือเชี่ยวชาญจริงๆนะคุณผู้ชมต้องเชี่ยวชาญจริงๆฉะนั้นเวลาเราเจอกับเจ้าหน้าที่ที่มาสำรวจหน้างานเนี่ยพูดคุยกับเราเนี่ย ผมอยากจะให้ลองดูกันดีๆนะครับลองถามตอบกับเขาดูสิลองเช็คดูก่อนว่าเขามีองค์ความรู้จริงๆหรือเปล่าเขาเข้าใจในงานของเราจริงหรือเปล่า งานของเราจะได้ออกมาตรงตามความต้องการของเราแล้วทีนี้มันจะมีการเช็คยังไงได้บ้างนะครับ ผมบอกอย่างนี้บางท่านบอกโอ้โหต้องขอดูใบประกอบวิชาชีพเอามาให้ฉันดูหน่อยเธอจบตรงจริงหรือเปล่า ผมพูดอย่างนี้ข้อมูลพวกนี้มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วยิ่งสำคัญคือใบประกอบวิชาชีพใบกวเนี่ยมันไม่มีใครควักกันขึ้นให้มาดูง่ายๆอย่างนี้ถูกไหมคุณผู้ชมฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ง่ายกว่านั้นคือการถามตอบนี่แหละคุณผู้ชม การถามตอบนี่แหละการตอบคำถามของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้เรา Google เลยเราก็เตรียมตัวของเราไว้เลยตั้งคำถามมาเลย1 ถึง 10 ข้อ เราอยากจะถามอะไรเขาบ้างแล้วเราก็จำไว้จำคำตอบไว้ว่า ถ้าเราเอาไปถามเขาเนี่ยคำตอบมันจะต้องออกมาเป็นประมาณนี้ถูกไหมครับถ้าคนที่เขาเชี่ยวชาญจริงๆเข้าใจในเนื้องานจริงๆหรือเฉพาะทางจริงเนี่ย เราถามอะไรพวกนี้ไปอ่ะคำตอบที่ได้ก็จะต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกับที่เราดูมาหรือเราเตรียมมานั่นแหละคุณผู้ชมมาถึงประเด็นที่2นะครับนั่นก็คือประเด็นของว่าถ้าเราโดนช่างหรือผู้รับเหมาเนี่ยทิ้งงานไป สิ่งที่เราต้องทำควรจะทำยังไงควรจะทำแบบไหนใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องตั้งสติก่อนนะครับพยายามมีสติพยายามใช้ความคิดและเหตุผลก่อนนะครับรวบรวมหลักฐานให้ครบถ้วนอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับไม่ใช่ว่าเราชัวร์แล้วว่าเขาทิ้งแน่ตามไปที่บ้านแม่งเลย เดี๋ยวกระทืบแม่งเลยเดี๋ยวยิงแม่งเลย ฆ่าล้างโคตรเลยไม่ได้นะคุณผู้ชมอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับถ้าเราทำพฤติการอย่างนั้นน่ะเรานี่แหละจะเป็นผู้ก่อเหตุซะเองนะครับไม่ใช่เขาแล้วนะครับฉะนั้นผมอยากจะให้ตั้งสติกันค่อยๆคิดนะครับเพราะว่ามันมีวิธีการจัดการกับคนเหล่านี้อยู่นะครับพอเราตั้งสติได้แล้วเรารวบรวมหลักฐานได้แล้วใช่ไหมครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคืออะไรก็อย่าเพิ่งใจร้อนอีก ลองติดตามดูก่อนติดตามผู้รับเหมาคนนั้นเนี่ยนะครับลองพยายามติดต่อติดตามเขาดูเพราะบางทีอ่ะไม่ใช่ว่าเขาขาดงานวันสองวัน เราไปหาเราไปกล่าวหาว่าเขาโกงเนี่ยเรียบร้อยเหมือนกันนะครับเขาก็เอาผิดเราได้เหมือนกันนะครับลองพยายามติดตามดูก่อนถ้าเขายังมีคำตอบให้เหตุผลกับเราได้ว่าวันไหน เขาจะเข้ามาทำงานต่อหรือเขาติดปัญหาอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามั่นใจแล้วแม่งเอ้ย2 สัปดาห์แล้ว3 สัปดาห์แล้วเป็นเดือนแล้วไม่มาอีกอย่างเงี้ยชัดเจนแล้วว่าเขามีเจตนาที่จะโกงเรานะครับเราก็นำหลักฐานตรงนั้นเนี่ยนะครับหลักฐานจำพวกใบเสร็จการโอนเงินสลิปออนไลน์อะไรก็ได้นะครับของแอปธนาคารเนี่ยนำไปด้วยนะครับหลักฐานการพูดคุยแชทสนทนานะครับถ้ามีสัญญาก็จะดีมากๆให้ติดไปด้วยนำไปที่โรงพักใกล้บ้านท่านได้เลยนำขึ้นไปติดต่อเจ้าพนักงานบอกเล่าเรื่องราวให้เขาฟังนะครับเดี๋ยวเขาจัดการต่อเองนะครับเดี๋ยวเขาจะเรียกบุคคลคนนั้นนะผู้รับเหมาคนนั้นนะมาเจอเรานัดมาเจอเราแล้วเราจะได้พูดคุยกับเขาว่าทำไมแบบไหนคืนเงินได้ไหมเขาต้องมีการเรียกมาต่อรองกันก่อนนะครับแล้วสิ่งที่ต้องทำนะครับ ต้องนำใบแจ้งความตัวเนี้ยนะครับไปติดต่อที่ธนาคารเลย ไปหาธนาคารแล้วสั่งระงับบัญชีที่เราโอนไปนะครับเพราะว่าบางทีบัญชีที่เราโอนไป ชื่อมันก็อาจจะไม่ตรงกับบัตรประชาชนของผู้รับเหมาที่รับงานเรานะครับทางที่ดีบอกธนาคารให้อายัดทั้ง2ชื่อเลยถ้ากรณีชื่อไม่ตรงก็อายัดชื่อที่เราโอนไปก่อนนะครับแล้วก็อายัดตามบัตรประชาชนด้วยแต่ถ้ากรณีชื่อตรงก็อายัดไปก่อนเลยนะครับเพราะบางทีธนาคารเขาอาจจะพอมีทางช่วยเรียกเงินคืนให้กับเราได้นะครับสิ่งที่ต้องทำถัดมาคืออะไรรู้ไหม คือติดต่อบริษัทรับเหมานะครับ ให้รีบเข้ามาสำรวจหน้างานเดิมที่ถูกทิ้งไปเนี่ยให้รีบเข้ามาดูแลต่อเลยคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะบางทีอ่ะผมเจอลูกค้าหลายคนที่โดนแบบนี้นะครับบางทีผู้รับเหมาสั่งของมากองรอไว้อ่ะแต่ยังไม่ได้เข้ามาทำหรืออาจจะยังไม่ได้สั่งนะครับกรณีสั่งเนี่ยของมันรอเนี่ยฝนฟ้ามันตกเนี่ยวัสดุมันจะเสียหายคุณผู้ชมถ้าเราปล่อยระยะเวลาให้มันล่วงเลยไปนะครับ มันจะเสียหายยิ่งบางทีขึ้นงานไปบ้างแล้วอย่างเช่นขึ้นโครงสร้างของหลังคาเนี่ยแต่ยังไม่ได้ทาสีกันสนิมถูกไหม สนิมแดกหมดเลยอุ้ยสนิมรับประทานหมดเลยคุณผู้ชม เก่าหมดเลยโครงสร้างเราอะเก่าหมดเลยเสียหายกลายเป็นว่าเราก็ต้องไปเสียเงินซื้อของเข้ามาทำใหม่อีกถูกไหมคุณผู้ชม ฉะนั้นผมแนะนำนะครับต้องรีบติดต่อบริษัทใหม่เนี่ยเข้ามารับผิดชอบโดยด่วนนะครับก็จะมีประมาณนี้ คิดว่าเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมพอสมควรนะครับ ก็อยากจะเตือนกันไว้เพราะว่าสิ่งที่ผมนำเสนอในวันนี้มันเป็นเรื่องราวที่เราเผชิญกันอยู่จริงๆนะครับเถียงไม่ได้นะครับว่าปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังคงมีอยู่แล้วที่สำคัญผมไม่ได้จะสื่อว่าผู้รับเหมาทุกชุดไม่ดีนะครับดีมันก็มีแต่หายากหน่อยนะครับที่สำคัญถ้าเอาแบบสบายใจเอาแบบจบนะผมแนะนำจ้างบริษัทเถอะครับคุณผู้ชมคือมูลค่ามันอาจจะแพงกว่าหน่อยนะครับแต่สิ่งสำคัญคืออะไร เขาตามได้ถูกไหมเราเอาผิดเขาได้เต็มประตูเลยถ้าเขาโกงเรานะครับแล้วอีกอย่างเราไม่ต้องไปแบกรับความเสี่ยงตรงนั้นด้วยทำไมเราจะต้องไป ตามไปเดินงานเองไปเป็นธุระเองให้มันปวดหัวเสียทั้งสุขภาพจิตเสียทั้งเงินทองทรัพย์สินถูกไหมคุณผู้ชมฉะนั้นผมแนะนำนะถ้าแนะนำกันได้นะแบบพี่น้องคุยกันเอาแบบที่มันจบแล้วเจ็บเลยมันชัวร์เนี่ยดีกว่านะคุณผู้ชมสุดท้ายนี้นะครับก็หลังจากคลิปเนี้ย คือเนื้อหาที่นำเสนอไปอาจจะไม่เยอะแต่ประโยชน์ที่ผมนำเสนอวันนี้ในเรื่องราวพวกนี้ผมว่าเยอะพอสมควรนะครับใครไม่พูดไม่เป็นไรผมพูดเอง นะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ T Concept Development and Construction นะครับบริการงานให้ทุกรูปแบบเลยคุณผู้ชมดูแลให้ตั้งแต่งานออกแบบดีไซน์เลยนะครับหรือจะเป็นพวกงาน Built-in ต่อเติม รีโนเวทแบบรีโนเวทใหม่หมดเลยหรือไปจนกระทั่งงานสร้างบ้านทั้งหลังเนี่ย เราดูแลให้ครบวงจรจริงๆนะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ T Concept ให้มากกว่าคำว่าต่อเติมครับบ้านคือความฝันให้เราช่วยสานฝันให้กับคุณดีครับสำหรับวันนี้ผมเต็กแฟงขอลาไปก่อนนะครับส่วนหน้างานนี้เดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตเรื่อยๆครับ ว่าต่างจังหวัดเนี่ยเราก็รับนะคุณผู้ชมใกล้ไกลเราไปหมดนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ